ไม่มีทีมงาน คนเดียว ยกเว้นออกเลย เออ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับบ้องนาค Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้อาจารย์เจงจะมาทุบศาลนะคะ เดี๋ยวค่อยไปฟังกันว่ามีสาเหตุอะไรทำไมถึงได้ทุบศาลนะคะ
แล้วเจ๊กควัน มีควันบ่ ควัน
ทำลายนะคะ ทุบ
หมอปลา อันนี้หมอเจ๋งนะ
หมอเจงทุบศาล ยกเว้นออกเลย เออ โอ้เขาพังหมดแล้วเหรอ แต่ว่า
เอาไว้บ่สังกะสี
มันไหม้ไหมอะ
ต้องเอาไปทิ้งแหละ
เอาไปขายก็ได้ มันขายได้สังกะสี แต่ว่าไม้ถ้าจะเผาก็เผา จะเอาไว้ดังไฟ หรือจะเอาไว้ดังไฟวะสันเนี่ย
ฮะ
โอ้
นี่ก่อน
หรือจะเอาไว้ดังไฟวะสัน
ไม่ดังไฟ อะไรดังไฟ โอ้โห
อาจารย์เจงกำลัง ทำการ
ไข่แตกดิ
เผานะ
เสียงเปลี่ยนเลย
ไข่ตัว ตะวันขึ้นมาแล้ว อากาศเปลี่ยนแบบทันทีอะ อาจารย์เจ๊งพังคนเดียวเด้ บ่ได้มีทีมงานเด้
มีใครช่วยไป เจ๊กก็บ่ช่วยไป
บ่ได้มีทีมงานคือจั่งช่องดังๆ เพิ่นน่ะนะ
เอาผู้เดียวน่ารัก
<laughs> นี่มีดหมอ เอาถูก